สวัสดีค่ะ พบกับ Kru Amy นะคะ เรียนภาษาอังกฤษ โอเค วันนี้เราจะขึ้นบทที่สองแล้วนะคะ เรื่องแรกของบทที่สองคือเรื่องคำคุณศัพท์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Adjective คำคุณศัพท์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Adjective ค่ะ อันดับแรกเราจะมาดูกันว่า Adjective คืออะไร Adjective คืออะไร Adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ ก็จะเป็นคำที่ใช้อธิบาย หรือว่าขยายคำนาม หรือขยายคำสรรพนามก็ได้ ให้คำนามหรือสรรพนามนั้นน่ะ มันได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้น หรือว่าเราจะเป็นการบอกให้รู้ว่าลักษณะหรือคุณสมบัติของคำนามนั้นมันเป็นยังไง อย่างเช่นตัวอย่างคือคำว่า black cat black cat นะคะ คำนาม นามก็คือ noun นะคะ เป็นตัวย่อ n นะคะ คำนามก็คือคำว่า cat คำนามคือคำว่า cat แปลว่าแมว Adjective นี้นะ Adjective ตัวย่อคือ adj นะคะ Adjective ก็จะแปลว่าสีดำ คือคำว่า black คือคำว่า black เราเอา adjective มาไว้ข้างหน้าคำนามค่ะ black cat black cat จะแปลว่าแมว สีดำ แมว สีดำนะคะ นาม คำนามอยู่ข้างหลัง Adjective ที่ขยายให้รู้ว่าลักษณะมันเป็นยังไง เอามาไว้ข้างหน้า คือ black ก็จะเห็นว่า อ๋อ แมวมันสีดำเนาะ อะไรอย่างนี้ อ่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติม อย่างเช่นคำแรกอันนี้คือ old man old man man แปลว่าผู้ชาย man แปลว่าผู้ชาย old แปลว่าแก่ คำนามอยู่ด้านหลัง Adjective อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นมันก็จะแปลกลับกันเป็นชายแก่ อ่า เป็นชายแก่ ไม่ใช่แก่ชาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องสลับเวลาแปลจะต้องเอาคำนาม แปลคำนามก่อน แล้วค่อยแปล adjective ข้างหน้า แต่เวลาเขียนภาษาอังกฤษนะคะ จะใช้คำ adjective หรือคำคุณศัพท์เนี่ยไว้ข้างหน้าก่อน แล้วค่อยคำนามไว้ด้านหลัง อีกคำหนึ่ง expensive car expensive car expensive เป็นคำ adjective นะคะ แปลว่าแพง หรือว่ามีราคาแพง มีราคาแพง car แปลว่ารถ รถยนต์นะคะ เวลาแปลก็แพงรถใช่ไหม ไม่ใช่ ต้องแปลกลับกันนะคะ ก็คือรถราคาแพง รถราคาแพง expensive car รถยนต์ที่มีราคาแพง เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ในบทนี้กันนะคะ มีหลายคำเลย โอเค นักเรียนอ่านออกเสียงตามครูนะคะ คำแรก short short ดูจากดินสอนะคะ short ก็คือสั้นนะ short คือสั้น ต่อไป long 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 ก็คือยาว ต่อไปคำเหมือนเมื่อกี้เลย short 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 ไม่ได้แปลว่าสั้นได้อย่างเดียวนะ ยังแปลว่าเตี้ยได้ด้วย short แปลว่าเตี้ยได้ด้วย คนนี้นะ short ส่วนคนนี้ตรงข้ามกันค่ะ tall tall แปลว่าสูง tall แปลว่าสูง short tall ออกเสียงตามด้วยนะคะ ต่อไป ผู้ชายคนนี้ค่ะ ผมหงอกแล้ว old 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 แปลว่า แก่ ต่อไป ฝั่งนี้ค่ะ ยังเด็กอยู่เลยค่ะ young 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 แปลว่า เด็กอยู่หรือว่าอ่อนเยาว์อยู่ old young แก่แล้วก็ยังเด็กอยู่นะ คำต่อไป new new แปลว่า ใหม่ คือรถยนต์คันนี้ยังใหม่อยู่ เมื่อกี้คำว่า old ด้านบนแปลว่าแก่ใช่ไหมคะ คำนี้ก็ใช้คำว่า old เหมือนกัน แต่จะแปลว่า เก่า old แปลได้สองอย่างคือ แก่แล้วก็เก่าด้วย รถอันนี้สมัยเก่าแล้ว โบราณเชียว ต่อไป fat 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 ก็คืออ้วน แล้วก็ thin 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 แปลว่า ผอม ต่อไปค่ะ high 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 แปลว่า สูง นักเรียนอาจจะ เอ๊ะ เมื่อกี้ก็มีคำว่าสูงแล้วนี่นา ใช่ สูงเหมือนกันแต่คำว่า tall T A L L tall ใช้กับสิ่งมีชีวิตเท่านั้น tall ใช้กับสิ่งมีชีวิตเท่านั้น คือคนสัตว์นะคะ แต่ถ้าไม่มีชีวิตเป็นตึกเป็นต้นไม้นะคะ เราจะใช้คำว่า high high แปลว่าสูง ใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ตรงกันข้ามค่ะ low low แปลว่า ไม่สูงอะเตี้ย ใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตเหมือนกัน high low สูงและเตี้ยใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ ต่อไป small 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 แปลว่า เล็กนะคะ ตัวเล็กนั่นเอง big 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 แปลว่า ใหญ่ หมีตัวใหญ่เลย ต่อไปค่ะ slow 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 แปลว่า ช้า เต่านะ ค่อยๆเดินช้า slow ต่อไป fast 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 แปลว่า เร็ว รถนะคะ วิ่งเร็ว fast slow อันนี้จะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะคะ นักเรียนคิดว่าอันไหนหนักกว่ากัน ก้อนหินหรือขนนก ก้อนหินนะ โอเค คำว่าหนักอ่านออกเสียงว่า heavy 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 แปลว่า หนัก ส่วนคำว่าเบา คือคำว่า light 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 heavy light ต่อไป สองคนนี้ยกน้ำหนักแข่งกัน ใครแข็งแรงกว่าคะ คนนี้เนาะ คนนี้แข็งแรงกว่า อ่านว่า strong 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 แปลว่าแข็งแรง ส่วนคนนี้ยกไม่ไหวเลย มีร่างกายที่อ่อนแอ อ่อนแอคือคำว่า weak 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 strong weak แข็งแรงและอ่อนแอ อันนี้เป็นเรื่องของราคา นักเรียนคิดว่าวงไหนแพงกว่า ดูที่ราคา อันนี้หกร้อย อันนี้แค่หกเองนะคะ เพราะฉะนั้นวงนี้แหวนวงนี้แพงกว่า แพงกว่าคือคำว่า expensive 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 แพงหรือมีราคาแพง ต่อไปวงนี้ราคาถูกกว่า ออกเสียงพยางค์เดียวค่ะ cheap เสียงยาวนะคะ cheap cheap expensive cheap expensive cheap แพงกับราคาถูก ราคาแพงและราคาถูก เป็นเรื่องของระยะทาง บ้านหลังนี้กับบ้านหลังนู้น อันไหนใกล้ อันไหนไกลกว่ากันคะ หลังนี้ใกล้กว่า คำว่าใกล้นะคะ ใช้คำว่า near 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 แปลว่าใกล้ หลังนู้น ไกลใช้คำว่า far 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 ใกล้ near ไกล far ใกล้ ไกล near far เป็นเรื่องของความสวยงาม เด็กสองคนนี้คนไหนวาดรูปสวยงามมากกว่ากัน คนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคำว่าสวย คือคำว่า beautiful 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 แปลว่าสวย ส่วนอันที่ไม่สวยหรือน่าเกลียดนะคะ จะใช้คำว่า ugly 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 คำนี้ beautiful ugly สวย น่าเกลียด มีคำเพิ่มเติมให้นะคะ ดูจากรูปแล้วคนนี้รู้สึกยังไง อร่อยใช่ไหมคะ คำว่าอร่อย คือคำว่า delicious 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 มีเสียง s ด้วยนะคะ delicious แปลว่า อร่อย สุดท้าย ผู้หญิงคนนี้กำลังงงว่า เอ๊ะ จะกินอะไรดี แฮมเบอร์เกอร์กับสลัด เขากำลังคิดอยู่ เอ๊ะ จะกินอะไรดี แสดงว่าเขากำลังคำนึงถึงว่าอันไหนมีประโยชน์มากกว่ากัน ฝั่งนี้นะคะ เป็น junk food ค่ะ อาหารจานด่วน ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์ หรือว่าไม่มีประโยชน์ เราจะใช้คำว่า useless useless less แปลว่าไม่มี less แปลว่าไม่มี รวมกันกลายเป็นไม่มีประโยชน์ ส่วนฝั่งนี้มีประโยชน์ค่ะ useful useful full แปลว่าเต็มไปด้วย เพราะฉะนั้นเต็มไปด้วยการสิ่งที่ใช้ได้ ก็คือมีประโยชน์ ต้องเลือกฝั่งนี้เนาะ โอเค เจอกันในชั้นเรียนค่ะ